คลิปใหม่มาแล้ว
เอามีใจทศผู้ชายรูปหล่อมาจากดินแดนภาคใต้อีกหนุ่มทักษิณเดินทางมาไกลต้องการอยากจะโซโล่กีตาร์ให้ใครหลายคนได้เห็นฝีไม้ลายมือทุกคน ก็รู้ว่าเขาสุดยอดแต่ทำไมได้เพราะเขานั้นหล่อและเท่เกินไปจนทำให้ใจไทยทศที่เป็นหัวหน้าวงรู้สึกว่าเขาได้ค่าเพราะว่ามีแม่งเอามีไปหมดก็เลยมีการจัดฉากเอามือปิดบังมีไว้แต่ทำยังไงก็ปิดบังความหล่อของมีไม่ได้
V V V I P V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  I P
เพลง ใครอ่ะ เลยอ่ะ ตัดกูเลยอ่ะ
V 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 I P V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  I P I'm in ไอพี่โอ้โอ้โอ้อะไรอะ TikTok speak me โอ้โอ้ beer sorry ขอโทษค่ะ TikTok
ลูกค้าขอว่ะพี่
sorry นะคะ ระวัง sorry ขอโทษค่ะ I'm so sorry ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
นี่นี่ของจริง
ไม่รู้ไม่รู้ TikTok ไม่รู้ sorry ค่ะ I love you TikTok TikTok I love you ไม่เอาแล้ว
เมื่อปีก่อน
Love you, TikTok, love you. ไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่รู้น้ำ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  water water water
กินอะไรไม่ได้
water
ตอนหลังเขาตกอ่ะเดินป่า ทางเดินที่เขาเดิน
cola cola
เป็นสะพาน
อันนี้คืออะไรอ่ะเห็นไหมอ่า
ไอ้มีน
อ่าน่า
กูเดี๋ยวไม่ให้กูไป ชาตะ
เกิดวันที่หนึ่งเมษายน
มีคนประกาศกูหนาซบหลายคนแล้ว
TikTok
อัครเดช
love me
เขียว กลับแล้วครับ ไปท้องรอ
โอ้ย ไปแบบซื้อไปดิครับ ครับ ไปแล้วนะ จ้า
สวย
ไปลูก
ชีวิตของอัครเดช
No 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 look here.
สวัสดีค่ะ
No no no.
มีภรรยา
ไม่ต้องห่วงว่า
ไม่พูด
สวยจังเลย
มีลูก
ใช่
และมีผู้
สวย
กลับกลับแล้วเดี๋ยวไอ้นุ๊กพาไปต่อ
เออได้ไหมของกูทัวร์
แม่วุ่นมา
มันบอกทัวร์ เราจะได้กลับกลับไปนอน
ผู้สวยไม่รู้พี่เบล tell me couple
ก็ไม่นับกันเลยอ่ะ
two couple
ครับ ครับ
สวย
เธอก็คงรู้ดี
ไม่รู้ใคร 有个新送新送了 and P P bear 我给他新送来
ตำตำเนี่ยอร่อยนะ
อันนี้ซื้อมาเอง
เอาเหรอแต่ว่าตำแบบ
Off life and again จริงเหรอ
ไม่เคยลอง
ทำไมสวยจังเลย I want every day in their life เพราะว่าสวยจัง <laughs> 玩水是吧？น้ำไม่ได้ควร看的 sweet swimming ทุกคนเข้าใจไหมคะควร看的 swimming
ไม่ถึงขนาดนั้นคุยไม่รู้เรื่องหรอกทั้งวัน
ควร看的 swimming
อันนี้อันไหนครับ
อันไหนนะพี่อันไหนอันไหนครับ
เป็นมือกลองที่ตีไม่เบี้ยวนะแม่น
看的是为民看，衣服快按到你忘对了，快对了，靠在吧？对了，靠在吧？没靠在，没靠在，没骗来。
อาจารย์ออฟใหม่ใครอ่ะ ผมชอบมากเลยจันจัน
哒哒哒哒哒哒哒奶奶，哒哒哒哒哒哒哒巴掌奶，so 哇哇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 ，哒哒哒，空心哒哒哒哒哒奶奶，
เมาแล้วลวนเป็นไร
哒哒哒哒哒哒哒巴哒巴，
สลับกันมั่วไปหมด
啊！
แล้วพี่ติ๊กชิโร่ที่นี่เป็นไง พี่ติ๊กชิโร่เป็นไงบ้างครับ
ทำไมอ่ะไม่รู้
อันนี้ปล่อยไฟหรือติ๊กชิโร่ไฟยี่สิบสาม ที่นี่มีงาน
ไปแล้ว
ดีด้วยพี่
แต่งงานเป็นเมื่อไหร่อะเหวออะไรเรื่องซื้อบ้านเหรอ
Why Thailand this time all hot? Tomorrow I not want my heart. ไม่เอา my heart swimming.
เกินสามมา
So hot.
สี่ สี่มา
ขอบคุณค่ะพี่เอิญ
ให้เยอะกว่าสี่มา
Thank you so much.
บอกไงแม่วะ
巴拉巴拉嘣嘣嘣巴达贝，
เออเนี่ย
喂哇哇哇哇哇哇，哒哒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 哒。哒哒哒哒哒哒奶奶，哒哒哒哒哒哒哒巴达拜。
คณิตศาสตร์โลกชื่อเพลง
อยู่นาหลังขังมามา why ไม่รู้ just tell tele telephone ไม่ดี telephone ไม่ดี I don't know what ควไม่รู้ว่า because อันนี้ไทยควไม่รู้ควเชื่อเบื่อค่ะพี่จ้าเพราะว่าควอันเตหน่วยเชื่อเบื่อค่ะเขาจะไม่รู้คุณชื่อควอันมั่มพี่แจมรู้มั่มรู้แต่ว่าควอันเตหน่วยไม่รู้จ้าอันได้ปีค่ะไม่รู้จ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ฮิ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 ฮ่าฮ่าฮิ嗯，不用问怎么回去了，我什么？ไม่มีตังค์还没มีตังค์ไม่มีตังค์ทำยังไงดีอ่ะพี่เดียอันนี้แค่ข้าม 喷喷，ตอนนี้หนึ่ง P M แล้ว Why no finish? Tell me eleven P M finish. Tell me eleven P M finish. แต่ว่าตอนนี้ no finish. อ่า so late. So late tell me go to 半半特อะไรอะ半特 so late 啦。I think ไม่ดีทำไมอะไม่รู้จัก
ได้หมดเลยอ่ะ อาจารย์พัฒน์แต่ว่าสาวจันกังกบไม่ได้
Tomorrow need to wake up. Tomorrow my dad sleep all day แล้ว Happy birthday enjoy 啦。嗯，非常感谢你。ขอบคุณค่ะ family Thank you F C คมไทยคมไทยใจดีมากขอบคุณค่ะทุกคนทุกคนชอบควานควานความสุขมากๆค่ะ So many F C ชอบควาน Thailand people ชอบควานพี่เปียชอบควานพี่คอนชอบควานพี่เบนชอบควาน So many people ชอบควานควานความสุขมากๆค่ะ
อะไรที่ต้องไปทำเองว่างสุดก็คือไปขับรถมอเตอร์ไซค์เล่น
ใช่ค่ะ I don't know ละแต่ว่าก็ good me ละ 快买菜，lucky girl，ทุกคนเข้าใจปะ If so many เพื่อนๆ so many people ชอบขุยอันเพราะว่าขุยอัน good. So can so many people ชอบขุยอัน If ขุยอัน no good, lucky ไม่ได้就是 lucky ไม่ได้你的ขุยอัน very good 啦，so can ทุกคนชอบขุยอัน啦วันนี้ดูอันอันนาแล้วทุกคนเข้าใจอันนาปะอันนาดูอันนามาอันนาหน้ามากสวยมาก <laughs> อันนาสิขุยอันอันนาอันนาพูขุยอัน is my girlfriend. อันนา
โกป่ะหรือว่าอะไร แล้วสไปซ์นี่คือในเว็บป่ะ
ใช่
โอ้โห
等会儿回去，它不存在。
สี่สามอะไรพวกเนี้ยนะ
อะไรนะ
ไอ้ตังแก๊กตังแก๊กซื้อกันอยู่เนี่ยนะ
อะไรนะ
กลับไปเดี๋ยวส่งให้
พวกยูไนเต็ดพวกอะไร
พี่ใช่เลย
โอ้เล่นเกมหนัก
เออแอนสองแอนสอง
哦，用。
สมมติไปทัวร์สามวันวันที่หนึ่งเล่นเฉยๆวันที่สองเฉยๆวันที่สามเดินไปหาที่กองตีกองอย่างเงี้ย
หิวไหมไม่หิววันนี้กิน
อยากให้เขาตายจะไปท่ากระบอก
กินกินแล้วไม่หิวค่ะแต่ว่าคุณไม่มีกินเยอะมากๆเพราะว่า
มิตรชัยบัญชา
ฉันไม่อยากบิ๊ก
เอาเงียบเลย
ฉันไม่อยากบิ๊กไม่มีกินเยอะมาก
แนะนำ
ทุกคนเข้าใจไหมคะ so many ยุงอ่ะไอ้ไอ้ไอ้坐到这吧。啊，第二卖水，卖阿南水，ไม่มีอันนั้นสวยทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่แพ้ไหน找风扇，ใช่ I look แล้ว I look แล้วไม่เป็นไร
ยังไม่กลับเหรอ
อะ
ยังไม่กลับ
ไม่กา ไม่กาคืออะไร ไม่กาไม่กา Life
อ่า
<laughs> ไม่กาไม่กา <laughs> อืม <laughs> 拍给伢菜，快你是拍给伢对吧？呀 in 呀 in hotel no in there 呀。开心个种。你那个看狗头紧紧紧买，没有遇见吗？没有。外来给外买路啊。Thank you，没了。ฉันไม่รู้ทำไมแลกกินอ่ะ ไม่เข้าใจทำไมอ่ะไม่รู้ปัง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  บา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  ไม่รู้ ค่ะไม่รู้ไม่เข้าใจ ค่ะไม่รู้ไม่เข้าใจ Sleeping เอ่อ no sleeping วันนี้ไปโนเยมามาแล้ว แต่ว่า พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโนเยมามาอ๋อวันนี้ Can my nada no finish เพื่อนเพื่อน nada no finish 过敏怎么说来着？忘了。Can Can อะไรนะ Fish ไหม Can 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 จ้าทุกคน go to sleep because tomorrow ทุกคน need work.
看，看，看。Yes, you are tomorrow no work. Tomorrow to come me work 吗？ Out work，别担心，咱家里变家有时候不能别担心，你们的孩子都长大了，等会儿我就可以去看你了。 <laughs> Crazy 啦，看。蔡图坤，快 go hotel now go hotel go hotel， Ready go please go hotel please please go hotel go ready go hotel please please。嗯，很多人呢。I think 也骂骂 people 呢。People people。พี่เปียไปไหน ไปไหนอีคำมังทำไมยังไงดีอะ No. Go home ไหม Five six sleep. Come back แล้วไหม Okay, come back. ไป
กลับเลยเหรอ กลับกลับเลย
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา
ไป
ตามหาใคร
嘿嘿，拜拜。拜拜，拜拜茶，พี่เปีย拜 is 快拜，ไม่แพ้ละแซมแซมเหมือนกัน
ไม่ได้ส่งนะ
บอละ บ่เกี่ยวดอก
เป็นอย่างวะ กำลังคิดหาสาเหตุ ตอนนั้นเป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเลย
รอบแบบนี้บอก
อืมประมาณอยากแยกทางประมาณนี้ล่ะ แต่กะบ่ค่อยปานใด แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นแบบเก่าก็คือ
Home today. 快睡，my dad, my dad sleep in there. Let me close.
แต่ไม่รู้
Tomorrow 快。
แต่ก็มีอันนั้นอันนี้ แต่ให้อยากคิดก่อน ไม่ไปใส่ เอาที่จ่าย
My dad ไม่好，my dad.
มา เดินเดินมาบ้านเลยนะ
I want off life 啦，off life ได้ไหมคะ
เดินมาบ้านเลย
off life 快 off life go home 了。哦，just in there. Pick home, pick 空半半 pick 空半 pick 空。See you，再见，拜拜。
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ